เรามาแต่งภาพนี้ ให้เป็น ภาพนี้กันนะครับ เริ่มเลยครับ เริ่มต้นก็เข้าแอป Lightroom เลยครับ เข้ามาเสร็จก็เลือกภาพที่เราจะทำนะครับ ภาพนี้ เสร็จแล้วก่อนอื่นก็มาดูแสงกันนะครับ เสร็จแล้วก็ลองลดรับการรับแสงดู ว่าไฮไลท์มาไหมลดดู ได้ครับ ก็ลองลดไฮไลท์เลยครับ ลดการรับแสงลงนะครับ ต่อมาก็เพิ่มเงานะครับ ส่วนที่มันจมหายไป มาไหม ขยายดู โอเคนะครับ ยังไม่พอใจเลื่อนกับ curve อีกนิดหนึ่งนะครับ curve ขึ้นมาหน่อย ครับ เสร็จแล้ว ล็อก แล้วก็เอาส่วนไฮไลท์ลงนิดหนึ่ง นิดหน่อย สีดำหายไปก็เลื่อนสีดำลงมา ถือว่าโอเคนะครับ ลองได้ไหม ได้ ต่อไปไปที่สีครับ สี อันนี้เราเพิ่มความสดนิดหน่อย ครับ ให้มีความสดนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัว mix สีเลยนะครับ เราเล่นทีละอย่างเลยนะครับ เอาหญ้านะครับ หญ้าสีเขียว เอาสีเขียว สว่างน้อยลงนะครับ นี่ ลดความสว่างลง ครับ ความเข้มนี่โอเคแต่พอดีแล้วครับมาดูสีฟ้าบนท้องฟ้านะครับ อยากให้สีฟ้าเข้มนะครับ เพิ่มความอิ่มของท้องฟ้าไป แล้วก็ลดความสว่างลง ท้องฟ้ากลับมาอย่าลดมากนะครับ ถ้าลดมาก ภาพเราก็จะเป็นปื้นๆไม่สวยงามนะครับ ลองดูหน่อย โอเคแล้วนะครับ ภาพนี้รู้สึกว่า contrast จะหายไปนะ เดี๋ยวค่อยดู ขอดูสีส้มกับสีผิวคนนะครับ สีส้มขอเพิ่มความสว่างสีส้มขึ้น ดูสีผิวของคนเราก็จะสว่างขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่โอเค ได้แล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง ต่อมาตรงนี้สีเราเล่นแล้วได้ แต่ว่าภาพจะดูลอยๆนะครับ กลับไปดูที่แสงนะครับใหม่นะครับ เราเลื่อน Shadow ลงมาคืนหน่อยครับ แล้วก็เล่นสีดำนะครับ เอา สีดำนี่เอาลง สีดำลงหน่อย นะครับ แล้ว Shadow เงาขึ้นมาคืนนิดนึง สีดำลงมาอีกครับ contrast ของภาพเริ่มมาแล้วนะครับ ต่อมามาเล่นที่เอฟเฟกต์เลยครับ มาที่เอฟเฟกต์ในเอฟเฟกต์ถึง เพิ่ม พื้นผิวเข้าไปนิดนึง แล้วก็ลด ความชัดลง ลดหมอกควันลง ลดมากไป มากไป จะดูฟุ้งเกินไปนะครับ ไม่สวยงามนะครับ คราวนี้ ขอ ทำ vignette นิดนึง เพื่อให้ภาพเราดู เอาสีดำมาหลอกๆตานิดหนึ่งนะครับ ให้สวยๆหน่อย ให้ดูแบบ นี่นะครับ โอเคแล้ว รายละเอียดไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ ถือว่าโอเคแล้วขอเช็คภาพนะครับ ภาพ before after before after พอเช็ค after เสร็จจะเห็นว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ขอเพิ่มความชัดนิดหนึ่งแล้วกัน เพิ่ม texture ขึ้นไปนิดหน่อย กับลบหมอกควันนิดนึงให้ภาพดูดุนิดนึง เมื่อกี้ดูจะใสเกินไป ขยายหน่อย โอเค before after before after export ออกไปเลยครับ ส่งไปยังม้วนฟิล์ม ถึง โอเค เรียบร้อยครับ ได้ภาพ ได้ไปใช้งานนะครับ อย่างรวดเร็ว แต่งภาพด้วยมือถือนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ